กับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน นอนกินเลยนะ ต่างนอนกิน มื้อนี้เราก็มาเข้าเวียกเข้างานเนาะ งานจับงานจับ ต่อเติมเล็กน้อย ต่อปิดผายตอนนี้เนาะ ปิดงานแล้วตอนนี้ก็ ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะมื้อนี้ นี่ก็สิเก็บลุยงานนั่นแหละสำเร็จเสร็จสิ้น ก็ปิดตัวนี้ โบกเงย ข้างนอก ไปแล้ว สองมือสามมือนี่แหละ งานก็จะประมาณ สามสิบล้าน ล้าน สองล้าน ต้องเห็ดไปแล้วเนาะ ข้างนอกข้างนอกเติมซอยปลา นี่แดง สำเร็จเสร็จสิ้น เราก็จะต่อลุยงานนะ เป็นอะไร ทุกคนติดตามกันเด้อ ทางแอมก็นอนกินเลยนะทางแอม อ้าวมาฮอดตอนนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยเนาะงานจับของเรา ก็ดูครับดู สบายแล้วเรียบร้อย งานก็ลุยจนค่ำสามมื้อสี่มื้อค่ำ ปรับแปลงใหม่เบิด อ่าประมาณนี้เนาะ ภายใน ราคาก็บ่ได้แพง เพราะว่าเราเฮ็ดเป็น งานจอบ สองสามพันบาท นะ ต่างกันแบบมีเวลาดินโทรศัพท์แล้วก็มีเวลาเล่นเกมเนาะ ผู้บ่าวแล้ว ทางแอม ทางแอม ต้องแอมแล้วนี่ ของบ้านทางไปต่อกัน ทางกะโล ต่อแปลงห้องน้ำ เนาะ เฮ็ดไปก็สิอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิดทุกคนเบิ่งเนาะติดตามว่า สิเป็นจั่งใด ชีวิตต่างก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ประมาณแล้วเรียบร้อยแต่ยังบ่สะอาดเจ้าของบ้านสะอาดใหม่อยู่ ประมาณนี้ งานเนาะ แต่เป็น ว่าทางลุย เนาะ งานจัดแล้วมัน เจ้า ก็ได้ งานแก่งานหนัก เดี๋ยว หนาเนาะ
ขึ้นชื่อว่างานนะครับ บางครั้งก็กินหมู แต่บางที ก็กินกระดูก ธรรมดา ไม่มีงานไหนง่ายเลย
<laughs>